เนี่ยทำปากเบ๋ๆเด้
น่ะ
เบ๋ไม่เคยเบ๋ร้องไห้อะ
ยิ้มร้องไห้ One two คืออย่างนี้นะ ไอเดียคือพอเราเป่าริมฝีปากใช่ไหมคะ นึกถึงโน้ต นึกถึงโน้ตไว้ในใจ แล้วก็ blow ตามที่ได้ยิน ไม่ใช่การแบบ อันนี้ผิดเลยนะ ดังเท่ากันทั้งหมด คออยู่เฉยเฉยอ้าว ลอง one two three check test check เร็ว one two three go แค่นี้เดี๋ยวกันใจเย็นๆเดี๋ยวกันหนึ่งประโยค ขึ้นลง ได้ไหม เป่าไปเลย
งงไหมงงไหม
พุงไม่เอาเข้าคลาย
เชื่อมต่อกัน
ไอเดียเดิมหมดเลย เน้นเป่าลมนะ นึกโน้ตขอโทษ เอาอีกที one two three go
ไม่เบ่งนะ คะไม่เบ่ง
เดี๋ยวต้องทำอะไรเดี๋ยวกูจับให้ เก่งเนาะ
ไปเป่าเยอะๆดิ อีก โอเคอ่ะเบาเบา
จับช่วยหน่อยแล้ว เออทำได้นะ
ต้องหายใจสบายสบาย
ต้องปิดด้วย จับค่ะจับนิดนึง
อย่าดันอย่าดันนะ ค่อยๆค่อยๆ
เสียงมันทีหลังเสียงมันทีหลัง
อ่ะลงกันลงกันลงกัน ปล่อยปล่อยปล่อย มันเก่งอยู่ไม่เป็นไร อ่าอ่าอ่า ต่อ ที่เดิม อย่ายืดคอ สบาย ตามนิ้วอ่ะ
น่ากลัวมาก รู้แล้วทำไมต้องปิด
เดินเข้าไปด้านบนเลยได้ปะ
ต่อแล้วเนี่ยสำคัญ
ขออาร์เปจิโอได้ไหมคะแปะเป็นถึงโดเลยนะ
อ้าวหมดพอดี จะได้ได้ตรงนี้เยอะๆ
โดเมโซโลโซ
เชส
โดเมโซโลโซเม อ่ะไม่ฟังโน้ต
มันจะได้เชื่อมกัน ขึ้นขึ้นที่ขึ้นสูงไม่ได้เนี่ย
ช้าๆนิดนึงใคร
มันบังอยู่
ช้าแล้ว
อันนี้จะช่วย
ของ ของแก้มเดี๋ยวทำอีกทีเพราะว่ามันตึงมากตัวเองไม่มีใครเช็คคอเลยอ่ะ
เอาเหรอ
อยู่เฉยๆคราวนี้เด็กผู้ชายเมื่อจะออกแรงเยอะไป ไม่ต้องมีแค่ไหนก็ตามสบายลมทิศทางไปทางไหนที่เรารู้สึกสบายๆเสียงออกไปข้างหน้าลมมันก็ลงไปอย่างเงี้ยทุกตัวสูงแค่ไหนมันก็ลงอย่างเงี้ย อืมสบาย เราเล่นดีกว่าแกไปดู เอาละ เช็คคอหน่อยค่ะลูก เป่าสบายสบายไม่ได้เป่าไปข้างนอกเหมือนเป่าให้มันอยู่กับที่ให้มันสั่นเฉยๆวางโน้ตไปนี้นะ
อยู่ตรงนี้เป่าก็อยู่ตรงมือครูเนี่ยเป่าดิ
โอเคไหมเป็น
ตรงเนี้ยเออแค่นั้นพอ เออเห็นไหมแค่นั้นพอ
ไหนลองสิคะ
แล้วเหมือนทำ เหมือนทำ เหมือนทำ เหมือนทำ
ดูเกมหน่อย
เออเขาเลย เห็นไหมออกมาข้างหน้ามันเลยดีกว่าอยู่ตรงนี้ตรงมือพอ ทำเหมือนเมื่อกี้แหละ
นิวยืนดีๆลูก
ได้จริงเหรอ
ก็เลยไม่เกรง
คิดอยู่ตรงนี้เนี่ย ให้นึกถึงลายทำนะ เหมือนทำนะ ทำ
ไม่ผลักออกนะเท่าเดิม
ทำ
เท่าเดิม
เหมือนทำนั่นแหละ
เป่าลมได้ยินชัด
เหมือนทำ เออเหมือนทำ
ๆไปหน่อยไปเรื่อยๆ
แล้วเสียงจะออก ต่อเหมือนทำ ตรงนี้นะ
โน้ตโน้ต
ตรงนี้